สวัสดีครับ เอฟ ซี แล้วก็สวัสดีครับเพื่อนนักสะสมแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมสวัสดีครับ วันนี้นะครับอากาศหนาวแล้วครับเริ่มหนาวแล้วทั่ว ประเทศนะครับหลายจังหวัดนะครับ บางจังหวัดมีฝนตกด้วยนะครับอากาศนะครับเมื่อวานนะครับก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แต่วันนี้ครับตอนนี้ ตอนเช้าเนี่ย อากาศ รู้สึกว่าจะไม่ถึงยี่สิบองศาด้วยซ้ำครับหนาวกว่าแอร์อีกครับ เอฟ ซี ครับก็ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ บางคนครับเกิดภูมิแพ้นะครับแพ้อากาศเป็นหวัดนะครับแล้วก็นะครับ เป็นไอด้วยครับ ก็หาผ้านะครับหนาๆผ้าเสื้อกันหนาวนะครับมาใส่เพื่ออบอุ่นร่างกายนะครับอย่าให้ร่างกายเป็นโรคนะครับเพราะว่าถ้าเป็นโรคขึ้นมาปั๊บนะครับมันก็จะเกี่ยวกับนะครับการที่เรานะครับไม่ได้ไปทำงาน ไม่ได้ไปทำงานแล้วบางคนนะครับถ้ามีรายได้เป็นรายวัน เมื่อไม่ได้ทำงานปุ๊บนะครับเงินก็จะไม่มีนะครับเพื่อที่จะมาใช้จุนเจือครอบครัวแล้วก็ซื้อของ สำหรับนะครับ คลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ก็จะมานะครับ เอฟ ซี ทุกท่านมาดูครับแบงค์ยี่สิบครับผมนะครับก่อนที่เข้าไปดูแบงค์ยี่สิบนะครับก็นะครับพูดกัน ให้ เอฟ ซี ฟังก่อนเมื่อวานนะครับก็สิ้นสุดไปแล้วนะครับกับงานออกบูธนะครับรับแลกนะครับเหรียญที่นะครับกรมธนารักษ์นะครับได้จัดขึ้นตามที่ผมได้แจ้งไปในคลิปเมื่อวันก่อน โดยนะครับกองส่งเสริมนะครับและพัฒนาทรัพย์สินมีค่าของรัฐนะครับซึ่งเป็นกองที่อยู่ในสังกัดกรมธนารักษ์นี่แหละครับก็ได้เอานะครับเหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับ ออกมารับแลกครับผม ซึ่งนะครับนักสะสมหลายท่านและก็ร้านดังๆนะครับก็เข้าไปร่วมงานด้วยปรากฏว่า เอฟ ซี รู้อะไรไหมครับ เอฟ ซี รู้ไหมรู้อะไรไหมครับว่าเหรียญห้าปีสี่หกที่กองกษาปณ์นำมาแลกนี่เป็นเหรียญห้าปีสี่หกบล็อกแผงครับบล็อกแผงก็คือว่าบล็อกที่ไม่มีขีดหน้าบอลเองครับผม ซึ่งนะครับกองกษาปณ์นะครับก็ไม่รู้ว่าบล็อกนี้ครับเล่นกันราคา สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน จึงนะครับไม่ได้มีการเตรียมการหรือดำเนินการเพื่อที่จะ ให้การรับแลกนะครับเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเท่าไหร่เท่าที่ผมดูนะครับนักสะสมหลายท่านนะครับเข้าไปแล้วก็ เข้าไปในงานนะครับเพื่อที่จะสอบถามแล้วก็ดูนะครับการจัดงานที่จัดขึ้นนะครับรู้สึกว่าการจัดงานนี่ไม่ค่อยเป็นระบบเท่าไหร่เนื่องจากว่านะครับ เอฟ ซี รู้ไหมว่าคนสนใจที่จะไปแลกเหรียญห้าบาทปีสี่หก ครั้งนี้นี่เยอะมากครับผม เอฟ ซี ครับ โดยนะครับแผงเหรียญนี้ครับอยู่หน้าแผงเหรียญเนี่ยเขียนไว้ว่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแต่นะครับแต่เมื่อ นะแต่เมื่อแลกมาแล้วครับแล้วก็มาขายครับต่อให้กับทาง ท่านนักสะสมที่อยู่ในกลุ่มหรือว่าท่านนักสะสมที่สนใจนะครับหรือคนทั่วไปก็แล้วแต่ครับราคานะครับ จากที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับราคาก็จะพุ่งขึ้นนะครับเป็น สองพัน ถึง สามพัน เลยนะครับ เอฟ ซี ครับสาเหตุก็เนื่องจากว่านะครับอ่าอันนี้นักสะสมที่เข้าไปสังเกตการในงานนะครับได้พูดมานะครับผมอ่าสักนักสะสมเขาก็พูดว่านะครับอ่าเนื่องจากว่า มีนายทุนนะครับ มีกลุ่มนายทุนจ้างนะครับ จ้างอ่าแท็กซี่จ้างนะครับ คนที่อยู่ในแถบนั้นแหละครับ จ้างวินมอไซค์แล้วก็จ้างอ่า คนที่ คนที่รับจ้างนะครับ ทั่วไปนะครับ เข้าไปนั่งนะครับ เพื่อรับแลกเหรียญครั้งนี้ครับ โดยนะครับ โดยเข้าไปนะครับ โดยเข้าไปงานตั้งแต่เช้า บางคนนะครับ มาถึงงานตั้งแต่ตีสี่เที่ยงคืนก็มีครับผมอ่ารู้สึกว่าเมื่อวานนะครับ นักสะสมเข้าไปสอบถาม ปรากฏว่าคิวแรกนะครับ มาตีสี่ครับผม มาตีสี่ครับ แล้วก็นั่งรอนะครับในงานนะครับ จนกระทั่งนะครับ ช่วงเช้านะครับเจ้าหน้าที่จึงเอาบัตรคิวมาแจก รู้สึกว่าจะประมาณช่วงเช้าเนี่ยร้อยคิวนะครับ ช่วงบ่ายก็สองร้อย สามร้อยคิวก็ว่ากันไปนะครับผม เอฟ ซี ซึ่งนะครับเป็นอะไรที่ลำบากมาก ซึ่งอ่าซึ่งการจำหน่ายอ่าซึ่งการจำหน่ายเหรียญห้าบาทปีสี่หกของกองกระสาบครั้งนี้ ได้รับความสนใจจากประชาชนนะครับ เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะนะครับอ่าโดยเฉพาะนักสะสมที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ต่างพากันนะครับ ต่างพากันประกาศรับซื้อและก็นะครับ พากันไปจับจองเป็นเจ้าของอ่าเหรียญกระสาบนะครับ แผงนี้ในครั้งนี้นะครับ เนื่องจากว่าเหรียญห้าบาทปีสี่หกนี้เป็นบล็อกที่หายาก และอยู่ในแผงเหรียญเท่านั้นนะครับ คือไม่ได้ออกมาหมุนเวียนตามที่ผมเคยได้แจ้ง เอฟ ซี ไปนะครับผม ซึ่งนะครับวันวันพรุ่งนี้หรือไม่วันนี้นะครับ วันนี้หรือพรุ่งนี้นะครับเหรียญที่ผมได้สั่งจองไป ก็จะมาถึงผม ผมก็จะนำแผงจริงๆนะครับ ออกมารีวิวให้กับ เอฟ ซี แล้วก็ทุกท่านนะครับ ได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมจะนำทุกท่านมาทำความรู้จักกับธนบัตร ยี่สิบบาทนะครับ สีเขียวที่อยู่ในมือผมนี่ครับ เอฟ ซี ครับ เป็นนะครับ เป็นธนบัตรที่ผมนะครับบังเอิญนะครับได้พบเจอตั้งแต่ผมเข้าวงการ สะสมเหรียญมาและแบงค์มานะครับ เหรียญนี้อ่ะแบงค์นี้นะครับไม่ได้ซื้อนะครับ ผมพบเจอเองครับ โดยเมื่อวานเนี้ย ช่วงบ่ายผมเห็น รถขายกาแฟเจ้าประจำที่ผมเคยอุดหนุนนะครับ เข้ามาที่บ้าน ผมก็เลยอ่ะ ว่าจะเอาเงินนะครับห้าร้อยบาทนี่ไปแลกเพื่อที่จะเอาอ่า แบงค์ยี่สิบให้ลูกไปโรงเรียนในวันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้นะครับ ปรากฏว่านะครับ ผมแลกมาห้าร้อยบาท ก็เลยเอาธนบัตรฉบับละยี่สิบบาทนะครับ มาเปิดดูนะครับ จึงพบว่าเลขในนี้นะครับ มันแปลกๆ แต่พอไล่ดูมาแล้ว โอ้สวยดีครับผม สวยดีครับ สวยดีและมีความสวยงามครับ จึงอยากให้ เอฟ ซี แล้วก็นักสะสมทุกท่านดูได้ชมด้วยกันนะครับว่าเป็นเลขอะไรนะครับผม เอาพลิกด้วยกันเลยนะครับ เอฟ ซี ครับ ค่อยๆพลิกครับ ครับ เอฟ ซี ครับ นี่ครับ เอฟ ซี ครับ ดูเลขครับ เอฟ ซี ครับ เก้า อี นะครับ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ นะครับ เนี่ยครับ ข้างบนเลขไทยก็เขียนว่า เก้านะครับคอควายเจ็ดเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับ ก็ เลขเหมือนกันครับแต่ว่า เอฟ ซี ดูครับ เลขเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับคั่นด้วยเลขเก้าครับ เอฟ ซี แล้วก็มาเจ็ดเจ็ดศูนย์อีกครับ เมื่อเราอ่าสังเกตเลขเก้านะครับที่อยู่อ่าก่อนหมดอักษรเนี่ย E เนี่ย ก็จะเหมือนก็จะมาตรงกับ ก็จะคล้ายกันกับเลขที่คั่นกลางคำว่าเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับ เอฟ ซี ว่าเลขสวยไหมครับถ้าตัดคำว่า E ออกเนี่ยแล้วเอาเก้านะครับมาก่อนเจ็ดเนี่ยก็จะได้เก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์นะ เอฟ ซี ดูไหมครับ สวยไหมครับ เอฟ ซี ครับ แต่ถ้าเรานำเลขของบนธนบัตรอันเนี้ย ไปเทียบดูกับชุดอ่า ชุดเลขนะครับตัวอย่าง ที่เป็น เลขที่ควรสะสมของนักสะสมเนี่ยเราก็จะไม่พบหรอกครับว่า มันเป็นธนบัตรที่อยู่ในเลขอะไรเลขกระจกก็ไม่ใช่นะครับ เอฟ ซี ครับเลขกระจกที่ผมเคยบอกว่าเช่นหนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สอง หนึ่งครับมันจะสลับและสะท้อนกันเลขหามก็ไม่ใช่ครับเลขหามหรือเลขหามนี่ เลขหาบก็ไม่ใช่ครับเลขหาบก็จะเช่นห้า หนึ่ง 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 ห้าเงี้ยครับห้าหาบหนึ่งเงี้ยครับมันก็ไม่ใช่อีก เลขตองก็ไม่ใช่เลขเรียงก็ไม่ใช่ครับแต่ว่าเลขตัวนี้มีความสวยงามมากผมได้เก็บสะสมนะครับ เข้าเป็นแบงค์ที่สามแล้วนะครับผมหลังจากที่ผมเคยทำคลิปให้ เอฟ ซี ไปนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็ไม่มีอะไรครับเลขก็ไม่ทะลุอะไรครับ อ่าลายน้ำของพระเจ้าอยู่หัวครับเมื่อเมื่อเอาดูครับก็ไม่กลับครับผมก็เป็นบนข้างบนเหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่กลับหัวนะครับ นะครับเป็นเลขสวยนะครับผมจึงนะครับ ผมจึงรู้สึกว่าตัวเองนะครับหลังๆมานี้ด้วยความว่าที่ เป็นคนติดนิสัยนะครับได้เหรียญมาหรือว่าซื้อออก ออกไปซื้อของเนี่ยผมก็จะดูก่อนทั้งแบงค์ทั้งเหรียญเลยนะครับผมอ่าครับ ก็ ผ่านไปนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ครับผ่านไปครับผม แบงค์ผ่านไปนะครับเอาเก็บเข้าแฟ้มครับมาต่อกันที่เหรียญห้าบาทนะครับคุดตรงเลยนะครับ เอฟ ซี เหรียญห้าบาทคุดตรงพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าครับผมนะครับเหรียญนี้นะครับอ่าออก นำมาใช้ตั้งแต่นะครับอ่าที่ผมยังเป็นเด็กอยู่นะครับผมก็เคยใช้ครับเหรียญห้าบาทใหญ่นี้ครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นเหรียญห้าบาทเลขเรือหงส์ครับผมซึ่งผลิตในปีสองเก้าสามศูนย์และสามหนึ่งครับตามที่ผมได้เคยทำคลิปวิดีโอไปนะครับ หลายๆคลิปนะครับอ่า วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับเหรียญห้าบาทนะครับคุดตรงนะครับที่ผมเคยนะครับอ่า ที่ผมเคย เคยพูดให้กับ เอฟ ซี ฟังนะครับแต่วันนี้ครับก็ได้เหรียญจริงมาครับเลยอยากมามารีวิวให้กับ เอฟ ซี ว่านักสะสมเนี่ยครับเล่นหาและก็สะสมกันแบบไหนนะครับ จากที่ผมดูในคลิปแล้วก็นะครับอ่านข่าวตามสื่อสังคมต่างๆนะครับ ปรากฏว่านะครับเหรียญห้าบาทแบบนี้ครับผมเหรียญห้าบาทที่เป็นเหรียญห้าบาทครุฑตรงนะครับ เล่นกันนะครับ เอฟ ซี ฟังนะครับ นักสะสมเล่นกันและตามหากันก็คือว่า แบบพระเศียรเล็กครับนี่ครับ ข้างหลังนะครับข้างหลังพระเศียรจะเล็กกว่าปกติ วิธีสังเกตก็คือว่าพระเศียรนะครับของพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็นะครับเนี่ยครับ อยู่ตรงตรงนี้ครับผมอยู่ที่พระศอคอเนี่ยครับจะห่างครับจะห่างจากนะครับ จากพระเกศาเนี่ยครับคือเส้นผมเนี่ยครับเนี่ยจะห่าง อันนี้คิดนะครับ อันนี้เป็นพระเศียรใหญ่ครับ อ่า เหรียญที่เป็นพระเศียรเล็กนะครับ มีหลายท่านนะครับ ให้ข้อมูลมาว่า จะ เป็นไปได้หรือเปล่าว่าเป็นเหรียญตัวอย่างนะครับ แต่จากข้อมูลที่ได้รับมาเหรียญดังกล่าวนะครับ ไม่ใช่เหรียญตัวอย่างนะครับ ได้มีการ มีรอยมีการใช้งานนะครับ ผ่านใช้งานหลุดเล็ดลอดหลุดออกมา และก็ไม่ใช่เหรียญ เอ็ม ที โอ นะครับ เหรียญ เอ็ม ที โอ ก็คือว่าเหรียญที่มีการสั่งทำเป็นกรณีพิเศษนะครับ เพื่อเป็น โอกาสในการมอบให้กับบุคคลสำคัญนะครับ และก็ไม่ใช่เหรียญ เอ็ม ที โอ ด้วย และก็เหรียญนี้นะครับ มีนะครับอาจารย์นะครับที่อยู่ในวงการสะสมนะครับ เหรียญได้ เอารูปส่งให้นักสะสมร้านดัง ๆ นะครับ เพื่อทำ คลิปรีวิวประกาศรับซื้อ ซึ่งร้านดัง ๆ นั้นประกาศรับซื้อที่เหรียญละ ห้าหมื่น บาทถึง หนึ่งแสน บาท แต่ทำคลิปออกมา สอง ปีแล้วก็ยังไม่มีคนไหนนะครับที่สามารถหาเหรียญห้าบาทครุฑตรงแบบพระเศียรเล็กไปขายให้กับร้านนั้นได้เลยนะครับ เท่าที่ผมดูนะครับ หรือเหรียญนั้นอาจจะมีเหรียญเดียวก็ไม่รู้นะครับ เอฟ ซี ก็อาจเป็นไปได้ครับ นะครับ จึงไม่แน่ใจว่าจะเป็นเหรียญตัวอย่างหรือเปล่า และจึงไม่แน่ใจว่าจะเป็นเหรียญ เอ็ม ที โอ หรือเปล่านะครับ จึงอยากให้ เอฟ ซี นะครับ ฟังแล้วก็พิจารณาไปพร้อมๆกันนะครับ เพราะว่านะครับผมก็ได้รับข้อมูลมาแบบนั้นเหมือนกันนะครับ ข้อมูลผมไม่มีการเพิ่มเติมดัดแปลงหรือว่าไปแก้ไขนะครับ ซึ่งเหรียญห้าบาทครุฑตรงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นี้นะครับ ถ้าเป็นสภาพนะครับ ที่เป็นบล็อกหมุนเวียนทั่วไปเนี่ยที่ผมถือในเนี้ยครับ ผมรับซื้อที่เหรียญละ สิบห้า บาทถึง ยี่สิบห้า บาทนะครับ ตามสภาพนะครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ท่านไหนมีก็สามารถส่งรูปถ่ายเพื่อมาประเมินราคาได้ที่เบอร์ไลน์นะครับ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมนะครับก่อนจบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านกดคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย และสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับ ผมจะลงคลิปวิดีโอนะครับเรื่อยๆ เพื่อประกาศรับซื้อนะครับเหรียญธนบัตรและของสะสมจาก เอฟ ซี นะครับทุกวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ อากาศหนาวแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ